สวัสดีครับ หลายคนคงจำกันได้นะครับ ว่าเราได้จัดประชุมกันไปแล้วเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ เป็นการพูดคุยกันเรื่องของการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในสถานศึกษาใช่ไหมครับ ITA Online สถานศึกษานั่นเอง ซึ่งทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 ของเราได้จัดกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในรูปแบบของคณะทำงานจาก 115 โรงเรียน มีการแต่งตั้งคำสั่งจากสำนักงานเขตพื้นที่ มีท่านรองรัติการต้องเส้งกี่นะครับ ได้รับมอบหมายจากท่านผอ.ณัฐกรแก้วประชุมนะครับ วันนั้นได้มาเป็นประธานให้กำลังใจพวกเรานะครับ และนี่คือร่องรอยนะครับ ร่องรอยของการพูดกันในที่ประชุมนะครับ เห็นไหมครับวันที่กำหนดอยู่อย่างชัดเจนนะครับ IIT จะอยู่ในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 กรกฎาคมนะครับ ส่วน EIT วงเล็บ 1 นั้นเป็นส่วนที่โรงเรียนต้องดำเนินการนะครับ อยู่ในช่วง 16 ถึง 31 กรกฎาคม และเราพูดกันถึง OIT ด้วยว่าเราต้องส่งให้เขตในวันที่ 25 สิงหาคมนะครับ 2566 นั่นเองนะครับแล้วก็เนี่ยสน.ถ่ายจอที่ท่านศักดิ์ชายนะครับ เป็นวิทยากรให้เราด้วยนะครับ ที่ได้มาตรงนี้ EIT วงเล็บ 2 นะครับ มี 2 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่ 1 ที่ทำระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 เป็นเรื่องของโรงเรียนกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจากภายนอกนะครับ ส่วน EIT วงเล็บ 2 กลุ่มที่ 2 นั้นทางโรงเรียนต้องส่งชื่อให้กับเขตพื้นที่นั่นเองนะครับ ซึ่งเขตพื้นที่จะส่งแบบไปให้เขาตอบเองนะครับ ตกลงว่า EIT วงเล็บ 1 กับวงเล็บ 2 ต่างกันนะครับ วงเล็บ 1 เป็นเรื่องของโรงเรียนกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอก ส่วนวงเล็บ 2 นั้นไว้เป็นหน้าที่ของเขตพื้นที่เก็บแบบ แต่โรงเรียนต้องส่งอะไรครับ โรงเรียนต้องส่งข้อมูลเหล่านั้นให้โดยเขตจะส่ง Google Form ไปครับนี่คือภาพต่อเนื่องนะครับ เราประชุมกันในส่วนของคณะกรรมการ การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ซึ่งทางเขตพื้นที่ได้แต่งตั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆ ที่สามารถตรวจให้คะแนนโรงเรียนได้นะครับ ซึ่งก็จะดำเนินการหลังวันที่ 26 ว่างั้นนะครับ หลังจากวันที่ 26 สิงหาคมนะครับ หลังจากที่ OIT มาถึงเขตพื้นที่แล้วเจ้าหน้าที่เหล่านี้ก็จะปฏิบัติงานตามคำสั่งนั่นเองนะครับ อาจจะพูดกันมากมายก็จะสรุปไม่ได้ ทีนี้สน.เลยทำเป็นปฏิทินขึ้นมาให้เราดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ สรุปเพื่อให้ดูง่ายว่างานของเราทันอยู่ไหมนะครับ ปฏิทิน ITA โรงเรียน 2566 พูดภาษาง่ายละ ตอบ IIT วันที่ 1-15 กรกฎาคม 2566 เป็นเรื่องของบุคลากรภายในที่ทำงานครบ 1 ปี ตอบ EIT วงเล็บ 1 วันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคม เมื่อพูดถึง EIT นะครับ จะเป็นวงเล็บ 1 หรือวงเล็บ 2 ก็เป็นเรื่องของบุคคลภายนอกนะครับ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจากภายนอกนั่นเองนะครับ แต่วงเล็บ 1 เป็นการเก็บแบบสอบถาม โดยการที่โรงเรียนส่งให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจากภายนอกตอบนะครับ ส่วนวงเล็บ 2 นั้น โรงเรียนมีหน้าที่ส่งข้อมูลมาให้เขตพื้นที่นะครับ ว่าให้เขตพื้นที่เก็บเพิ่มจากใครบ้าง 10 คนนะครับ เขตจะขอข้อมูลจากทางโรงเรียนนะครับ ทางโรงเรียนเปิดอีเมลประชารัฐ .ac.th ได้เลยครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับ เพื่อที่จะไปดาวน์โหลด แบบฟอร์มที่เป็น Word นะครับ ไป เปิดอีเมลประชารัฐ ดาวน์โหลดฟอร์มที่เป็น Word ออกมา เอาข้อมูลของผู้ที่จะตอบแบบ EIT วงเล็บ 2 นะครับ ตารางบอกอยู่แล้วว่าโรงเรียนต้องตอบอะไรให้เขตพื้นที่บ้างนะครับอย่าได้กังวลไปเราทำงานกันแบบพี่แบบน้อง ข้อมูลเหล่านี้เสร็จก็ตอบกลับอีเมลเขตมานะครับ ทางเมลประชารัฐนั่นแหละครับ หลังจากนั้นเขตก็จะส่งแบบฟอร์มสำหรับการตอบให้กับผู้ตอบเองนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ